ใช่ไงรู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นพวกนี้แล้วจะทำยังไงที่จะเรียกค่าเสียหายอ่ะ เออ
พูดให้จบ
พูดให้จบใครเป็นคนทำ เข้ามาทำไม เข้าไปหรืออะไร พูด พูดพูดมา
ไปโรงพักเลยป่ะเดี๋ยวพาไปทั้งหมดเองไปด้วยไป
พูดมา อ๋อไม่ได้กลัวอยู่แล้วแต่พูดมา
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
พูดมา
ไปคุยที่โรง
อย่าเข้าข้างลูกตัวเองจนเกินไปนะคะ
ไม่ได้เข้าข้าง
อย่าเข้าข้างลูกตัวเองจนเกินไปนะคะ
ไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เข้าข้าง
อย่ามาชี้หน้าค่ะคุณเข้ามาในบ้านฉัน คุณมาชี้หน้าฉันเรื่องอะไรไม่ทราบคะ
อ๋อ ก็คุณเรียกก็คุณเรียกมา
ก็ฉันเรียกมาก็ลูกคุณเข้ามาในบ้านฉันเข้ามารื้อข้าวของอ่ะคุณต้องรู้สิว่าลูกคุณเข้ามารื้อข้าวของคุณต้องโทษเด็กๆสิมามารื้อข้าวของบ้านนักกุ้งทำไมเข้ามาทำไมกัน
โน่น เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มา
ไม่ค่ะไม่ค่ะคุณเงียบค่ะฉันคุยกับเด็กๆที่เขาเข้ามารบกวนบ้านฉันให้เจ้าของบ้านเขาคุยค่ะคนนอกไม่ควรค่ะฉันจะคุยกับลูกๆคุณ
คุยตรงนี้ไม่จบ อยากจบไปคุยโรงพัก
ไม่จบได้ยังไงก็คุณมาเถียงฉันเนี่ย
ไปโรงพักเลยมันจะได้จบ
อ้าวก็จบก็เรียกค่าเสียหายนี่ไง
ไม่
ก็คุณจะไม่ยอมจ่าย
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
เออไม่ยอมได้ไงเข้ามาบุกรุกถึงบ้าน
ก็ก็นั่นแหละก็ไปคุยโรงพัก
เขาเรียกเขามา ก็ต้องเรียกมาสิไม่เรียกมาได้ยังไง
ต้องกินยาประจำนะเธอ
คุณนะต้องกินยาค่ะและคุณก็ต้องให้ลูกๆคุณกินยาด้วยมาบุกรุกถึงบ้านฉัน
เดี๋ยวนะคะลมแรง คือเขามีเรื่องแล้วทางนี้เขาไปเรียกเราเราก็เลยว่าเรียกมาทำไมวันที่เขาเอาเด็กมาสอบที่บ้านเขาตอนนั้นเขาก็เอาเด็กมาสอบมาอะไรเสร็จ
กี่คนตอนนั้น
ตอนนั้นเด็กน่าจะหลายคนน่าจะประมาณเจ็ดแปดคนได้แหละ
อืมคือเจ้าของบ้านสอบ
อืม
สอบเด็กเอง
เจ้าของบ้านเขาเป็นคนสอบเองเขาว่าเขามีคลิปเทกระเทียมเทน้ำยา
อืม
ซักผ้า เออแล้วกินกล้วยเขาในครัวใช่ไหมคะแล้วก็เขาเรียกเด็กมาทั้งหมดเลยค่ะมีหลายคนค่ะ
อ๋อ เด็ก เด็ก ตั้งแต่อายุเท่าไรไหมครับ?
ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปถึงสิบสองเขาขายของที่ว่าตอนเย็นของเขาเหลือมาใช่ไหมอย่างเขาขายขายป๊อปอะไรไก่ป๊อปไก่อะไรใช่ไหมอ่าพอตกตอนเย็นมาเพื่อก็จะเอามาขายแล้วก็เรียกเด็กๆไปซื้ออย่างไงไงเด็กก็ไปซื้อเขาไปเล่นแล้วก็เขาไปกินก็แค่ไปกินกล้วยเนี่ยครั้งครั้งนี้แหละที่รู้ว่าไปกินกล้วยเขา
คือขายอะไรครับ? เออ อืม กินกินกินกล้วยไป ท เท่าไรครับ เยอะไหม?
ถ้าเด็กห้าขวบเขาบอกว่าสามลูกแต่ถ้าอ่าแต่พวกเด็กเขาใหญ่เขาว่าเขาเอากล้วยหวีนึงเขาว่าอย่างนี้ร่วมกันบุกรุกและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
กินตามลูก อืม คือแจ้งข้อหาเด็กใช่ไหม?
ใช่ทีนี้พอเราบอกว่าเอเสียทรัพย์อะอยากรู้ว่าทรัพย์สินที่เสียหายมันมีอะไรบ้างเขาก็ไม่ตอบเขาไม่ตอบอะไรเราเลยเขาไม่พูดเลยแล้วเขาก็จะเรียกค่าเสียหายอย่างเดียว
แล้วอืม อืม คือเท่าไร?
ตอนแรกที่ที่ที่ไปที่โรงพักนะครั้งแรกสุดเลยเขาขอสามพันเนาะสายเนาะ
อืม อืม อืม
เออขอสามพันที่ก็เลยว่าโอ้โห
ต่อเด็กหนึ่ง คนใช่ไหม?
ต่อต่อคนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะเออไม่ใช่ต่อคนค่ะกรณีนี้นะคือเรายอมรับว่าเด็กของเราทำผิดใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็เออยอมชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วทำไมเขาจะต้องมาเอาเรื่องกับที่เด็กเขาเล็กสุดอนุบาลอ่ะเออ
อืม
ทำไมจ่ายคนละสองพันไปแล้วเขาเขาไม่พอใจแบบไหนอีก
ไปตามหาลูกก็ก็ก็มีคลิปอยู่ก็ประมาณว่าข่มขู่จะเรียกค่าเสียหาย
คือให้เด็กยอมรับ
ให้เด็กยอมรับให้ได้ และเขาก็อัดคลิปไว้ ทีนี้ด้วยความกลัวของเด็กบางคนมันก็กลัวเนาะเด็กในช่วงปิดเทอมด้วย ผมได้สอบถามลูกชายผมก็บอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาไม่ได้เข้าไปเขาแล้วถามว่าเด็กมันมีความรู้สึกยังไง เด็กเขาเห็นใบนี้เขาอ่านหนังสือออกเขาว่าพ่อนี่อะไรเขาร้องด้วยความกลัวนะว่า
คือร้องไห้เลย
ครับผมผมบอกลูกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ห้ามเข้าไปตรงนั้นก็เด็กมันมันด้วยความกลัวเด็กไม่เข้าไปแต่สภาพจิตใจก็คือเขารู้สึกกลัว
อืม อืม
นะฮะก็คือพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไปแล้วพรรคพวกเขาก็ต่างคนก็ต่างช่วยเตือนกันบอกกันก็เด็กก็จากที่เคยเล่นอยู่แต่แถวสี่แยกก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เล่นแล้ว
งั้นเด็กๆก็สามารถเข้าไปรื้อของกันได้ทุกคนเลยสิคะ มีคนมาปาไข่
อ๋อ
ปาไข่เน่าค่ะ
เข้า เข้าไปในบ้าน
เข้ามาในบ้านตรงประตูหน้าที่มีปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าบ้านเท้าเอกสารค่ะใบปริญญาและพาสปอร์ตของสามีหายค่ะซึ่งมันเป็นตัวจริงไม่สามารถหาได้แล้วค่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็มีพวกบัตรจ่ายค่างวดรถเอกสารสำคัญที่มาเททิ้งหน้าบ้าน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีการปีนเข้าไปในหน้าต่างที่เด็กสารภาพมานะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีพวกแฟ้บ พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มเสื้อหนูแล้วก็เป็นของกินของเครื่องใช้ในครัว
เห็นเห็นว่ามีกล้วยด้วยใช่ไหม?
ใช่ค่ะแล้วก็มีกล้วยมี
กล้วย กล้วยเด็กเอาไปกิน
หนูไม่ทราบว่าเยอะหรือไม่เยอะคือหายไปทั้งหวีค่ะแล้วก็มีพวกข้าวของในครัวที่เขาเอามาเททิ้งเททิ้งลงพื้นทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ อืมๆ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นเด็กกลุ่มนั้นที่ทำ?
มีเด็กเข้ามาขอโทษแล้วก็ตอนแรกเขาเดินเข้ามาในบ้านเขาก็มาขอโทษแล้วเขาก็มาพูดหนูก็เอะใจว่าเขาพูดแปลกๆหนูก็เลยถามว่าเออทำไมถึงมีคนเข้ามาในบ้านพี่
ครับ
มีใครเข้ามาทำอะไรบ้านเขาก็เริ่มสารภาพ
แปด คนเลยใช่ไหม?
แจ้งความเพราะว่าเด็กเขาให้การมาอย่างนี้ค่ะเด็กเขาให้การว่ามีชื่อคนนี้คนนี้คนนี้หนูก็แจ้งตามที่เด็กให้มาค่ะ
แล้วเราไปแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ?
ข้อหาก็คือว่าเข้ามาทำลายทรัพย์สินในบ้านแล้วก็บุกรุกเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านค่ะ
แล้วเราเรียกค่าเสียหายเท่าไรครับ?
ตอนแรกเรียก สามพัน ก็เขาก็ต่อรองเรียก
อืม
สองพัน เพราะผู้ปกครองเขาก็แบบพูดจาไม่ดีกับเราด้วย
ตอนนี้เขาจ่ายไปแล้วกี่คนครับ?
เขาจ่ายไปประมาณสี่คนค่ะ
แล้ว แล้ว แล้วอีก สี่ คนน่ะเราจะดำเนินต่อไหม?
ดำเนินต่อค่ะเพราะว่าเขาหาว่าหนูแจ้งความเท็จแต่หนูไม่ได้แจ้งความเท็จก็คือว่า
อืม
มีเด็กเขามาสารภาพชื่อนี้ชื่อนี้จริงๆ